เดิน ไปแล้วครับ ขี่กระตือกไปครับ วันนี้มาไถนา <laughs> รถคาครับ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย อันนี้กำลังจะเก็บหัวงานแล้วก็ออกงานครับ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ ไปไม่ได้แล้วครับ กำลังจะเก็บหัวงานออกเสร็จมานี่ปุ๊บแล้วก็โค้งออกไป อันนี้ออกไปนี่ก็รอบสุดท้ายแล้วก็ขึ้นทางเลยครับ แต่ว่าคาก่อนครับ ดอกยางก็สึกแล้วครับ มันบืนไม่ได้แล้วครับ ดอกยางมันสึกหมดแล้ว มันบืนไม่ได้แล้วครับ กำลังมาดันครับ เอารถลากเอาครับ รถดึงเอา ผมไม่ลงไปเด้อ เพราะว่าดินเละหมดแล้ว ดินมันหล่มครับ ขี้คร้าน ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าขี้คร้านว่าซั่น ขี้คร้านล้างมือล้างตีนครับผม ตอนนี้กำลังล็อกโซ่อยู่ครับ L5018 อันนี้เป็นตัวเก่า ส่วนคันมาดึงน่ะเป็นตัวใหม่ครับ SP ตัว SP ครับ คันมาดึง อันนี้ L5018 ซื่อๆ ครับ อันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยมานะฮะ เพราะว่าเอาไปซ่อมแล้ว ซ่อมแล้วก็ใช้ได้บ่โดนนะครับ มันก็พังอีก ก็เลยลองซ่อมใหม่ มันบ่ได้จักเทื่อ ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย คันนี้เด้ ของคันนี้ครับ เปลี่ยนใหม่เบิดเท่าใดบ่นี่ หมื่นสองหมื่นกว่า เพิ่นว่า ได้เปลี่ยนอีหยังแหน่ก็บ่จัก แต่ว่าที่แน่ๆ ต้องมีกระปุกพวงมาลัยครับ ไปแล้วครับ ขึ้นเรียบร้อยครับผม ดอกยางก็เบิดแล้วแม่ มันสิเอาไสมาขึ้นเนาะ <laughs> คันมีดอกยางก็ยังว่าพอมีลุ้นอยู่เด้ แต่อันนี้ดอกยางมันเบิด มันก็ถอยฟรีขึ้นฟรี ถอยไปเรื่อยๆ บืนขึ้นเรื่อยๆ มันก็แฮ่งหล่มแฮ่งหล่มลงเรื่อยๆ นะ ก็เรียบร้อยครับผม มื้อนี้มาพ้อกันเพียงส่ำนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ